สวัสดีครับ มาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุ Coleman นะครับ 250 แรงของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบครับ โอ้ ตัวนี้ โอเคเลยครับ อย่างสวย เราจะจุดโดยไม่ใส่โป๊ะนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผูกไส้ตะเกียงนะครับ แล้วก็เอามาใส่ถ้วย แอลกอฮอล์ แล้วก็จุดเลยครับ ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย ไม่ว่าจะลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซเนี่ยตะเกียงระบบลมครับทำงานผ่านหลักความร้อนถอดสูบมาชุบแอลกอฮอล์100ครับ เพื่อให้หนังสูบมันอิ่มตัวครับ จะได้สูบง่ายๆ ตะเกียงน้ำมันก๊าซเนี่ยเป็นตะเกียงระบบลมทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักต้องร้อนครับ เราก็เผาให้ร้อนนะครับ ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตฝอยลมให้แน่นครับ นี่เป็นตะเกียงเก่าเก็บเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ เอามาทำระบบครับ โอ้ อันนี้ต้อง ขอชื่นชมเจ้าของตะเกียงนะครับ เก็บตะเกียงดีมากครับ ไม่มีตำหนิเลยครับ คือจริงๆการจุดตะเกียงใส่โป๊ะเนี่ยมันก็จุดง่ายนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ย ชอบจุดตะเกียงแบบไม่ใส่โป๊ะครับ เพราะว่าขนาดมีปัจจัยภายนอกนี่ก็ยังสามารถทำให้จุดติดสมบูรณ์ได้อย่างนี้ครับ ก็เราเผาไส้เนี่ยไส้มันก็จะค่อยๆดำจนดำไปทั้งลูกครับท้ายที่สุดมันก็จะค่อยๆขาวจนขาวไปทั้งลูกนะครับ แต่เราก็เผาต่อเพราะว่ามันเป็นตะเกียง ระบบลมครับทำงานผ่านความร้อน แอลกอฮอล์พร่องไปก็เติมครับ พอหนังมันอิ่มแอลกอฮอล์ก็เอามาใส่ครับ เวลาสูบมันก็จะกินลมดีอะครับ เริ่มร้อนแล้วก็เริ่มสูบครับ นี่ครับ วาล์วแป้นบิดอยู่ ในตำแหน่งชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดครับ พอเราเปิดวาล์วไป 90 องศาคือหมุนขวานะครับ เสียงลมจะเดินครับ ลูกไฟจะติดเลยครับ เปิดนะครับ เสียงลมเดินแล้วครับ ตะเกียงติดแล้วครับ นี่เป็นการจุดติดครั้งแรกของตะเกียงลูกนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ จุดติดสมบูรณ์ครับ ลูกไฟกลมเต็มลูก แสงนิ่งไม่กระพริบเลยครับ ลมเดินเสมอ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ก็เป็นการฟื้นคืนชีพตะเกียงเจ้าพายุ col-max coleman นะครับ Made in Canada ครับ 250 CP นะครับ Candle Power ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบตะเกียงลูกนี้พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วครับ ถ่ายคลิปแจ้งแบ่งปันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ